มาทานขนมเค้กด้วยกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกท่านค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีเค้กมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ อืม มาทานขนมเค้กด้วยกันนะคะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมมีขนมเค้กเยอะแยะขนาดนี้นะคะ พอดีว่าตุ๋ยไปทำงานนะคะ วันหยุดคุณสามี คุณสามีบอกว่านะคะ กลับมาบ้านก็ตกใจเลย แบบโอ้โห ชงกาแฟแล้วก็เตรียมขนมเค้กไว้เลย ก็ตกใจมากเลย อุ้ย ทำไมมีขนมเค้กเยอะแยะเลย เกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณสามีบอกว่ามีคูปองสำหรับแลกขนมเค้กนะครับ มันจะหมดอายุ ก็เลยรีบไปแลกขนมเค้กนะคะ ปรากฏว่าได้มานี่เลยค่ะ สิบชิ้น สิบชิ้นนะคะเพื่อนๆ อืม มาช่วยตุ๋ยทานด้วยนะคะ แบบโอ้โห ทานกี่วันแล้วเนี่ย สองตายายเนี่ย แต่ละอย่างแบบ อื้อหือ ขอบอกของชอบทั้งนั้นเลยนะคะ อืม โห ทานกี่วันหมดนะคะเนี่ย มีแต่ของชอบทั้งนั้นเลยนะคะ มีเค้กชีสด้วยนะคะ แล้วก็ครีมสดสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็เทรามิส แล้วก็มีมงบูรังนะคะ มงบูรังก็คือเกาลัดนะคะ มีแต่ของชอบทั้งนั้นเลย แบบโอ้โห เพื่อนๆค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อืม อยากให้เพื่อนๆมาทานด้วยกันจังเลย แบบโอ้โห น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ นี่ น่าทานมากเลยนะคะ โอ้โห เพื่อนๆค่ะ ทานด้วยกันนะคะ นี่ เค้กนะคะ ต้องกับกาแฟร้อนๆนะคะ แบบ อื้อหือ เข้ากันดีจริงๆเลยนะคะ กลับถึงบ้านคุณสามีก็เนี่ย เตรียมรอเลย แบบเซอร์ไพรส์สุดๆเลยนะคะ ชงกาแฟรอเลย เดี๋ยวตุ๋ยจะชิมให้ดูนะคะ นี่ มงโบรังนะคะ มงบูรังก็เกาลัดนะคะ เค้กเกาลัด ขอบอกอร่อยมาก มา มาชิมด้วยกันเลยมา เดี๋ยวตุ๋ยชิมให้นะคะ มาทานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆแบบ อื้อหือ อยากให้ทานด้วยกันจังเลย อืม อร่อยค่ะ ไม่หวานมากนะคะ เค้กอร่อยๆกับกาแฟร้อนๆแบบอื้อหือเข้ากันดีมากเลยนะคะ แก้วสีแดงเนี่ยเอาไว้ชงกาแฟโดยเฉพาะเลยนะคะ แก้วใบนี้ท่านได้แต่ใดมานะคะ แก้วใบนี้นะคะได้จากร้านอาหารสมบูรณ์โภชนานะคะ ร้านอาหารซีฟู้ดที่พวกเราชอบกันมากเลยนะคะ อร่อยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อืม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ตุ๋ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ นี่อยากให้เพื่อนๆมาทานด้วยกันจังเลยแบบ อื้อหือ ขอบอกว่าแบบหน้าเนี่ยมาเต็มเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ อืม มาทานด้วยกันนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ